ไม่แหลก
วิศวะ
ไอ้เหี้ย
Last player standing.
แป๊บนึงแล้วมันมาหายแหลกตอนกูตายนะ
เจ็ด เอฟ เค ไปตั้งค่า stream โอเค Valorant boring
นะ
เฮ้ย ไอชิปมีคนเมนด้วยไอสัตว์
เย้ยังตึง
ไลฟ์ปุ๊บเมนปั๊บ
ไล่ผมเป็นปั๊บใครวะ ได้เสียงกูบอกว่าวะกูน่าจะปรับไมค์ถูกแล้ว
แม่
เนาะ
Man, do you like on YouTube?
กูกูปิดเสียงกูปิดเสียงไว้
Yes sir ฟังอุ้ยเฮียตกใจหมด
เฮ้ย
มันเป็นสูตรเป็น สูตร
Thirty seconds left.
ไอ้ชั่ว
แล้วแม่งมาตอน แม่งมาพอดีด้วยนะ
มันยังเกลียดเลยเฮีย
เนี่ยอยู่ดีก็มา มองมองศพด้วย
ลาพ่อมึงไงสัตว์กูตก
กากินแหละ
Together, we will bury them under their
อะไร what the fuck เฮียมันคือเฮียอะไรวะกากีนังเหรอไอสัตว์หรือเฮียอะไร
ไหนกะขีอะไรนากีแหลกอะไรวะ
เอออะไร อะไรคือกากีแหลกอะไร
I should place some astral stars in this
ของมันวะไอ้เฮีย
จีจี
reality.
กากีแรกแรกกากากินแรก
เฮีย อ๋อขอโทษ
มึงไลฟ์เนี่ยนะยูทูบ
เดี๋ยวเข้ามาตั้งเองนะจ๊ะ
ไอไอชีไลท์ไม่ใช่กู
Checking the situation. That'll work.
ตาเดอะเวก เอาอะไรดีวันเวไหมวันเว กู
Hello guys, you gonna suck channel.
There.
พร้อมยังวัยรุ่น
อัน unsub unsub him please
Obscuring, blocking vision.
พร้อม หรือยัง
เพื่อตายแล้ว
เฮ้ยเอาป้อมปืนนี่กูไม่ชอบเลย
มึงเอาป้อมปืนเลยเหรอ
เออเอาให้ท้องเฮ้ย
กูชอบตัวเองตายเลยเดี๋ยวแม่งเลือดละกาเลยเฮียเศษ
Pulling them in.
อืม
เฮ้ยดูโดนดูโดนนั่นน่ะเมื่อกี้
เฮ้ยมึงก็ยิงสิไอ้สัตว์มึงก็ช่วยกูยิง
ไอ้เหี้ยป้อมปืนมันยิงกู พังยัง
Reloading.
มันเอาออกไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย
Reloading.
ข้างไม่มี
มีอยู่ปะล่ะ
ไม่มีครับ
Need that back.
มีปะล่ะ
Reload.
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นแอร์เลสอีกแล้ว
โอเค
Spike down B.
ไอ้เหี้ยกูเจอวัยรุ่นแอร์เลสอีกแล้ว
เรากูไม่เข้าด้วย
I have the spike.
มึงตายมึงต้องเสียเป้าหนึ่งรอบกูรู้ว่า
ที่ผ่านแล้วกู
เป้าจุดสุดเฟี้ยวของฉันอยู่ไหน
เออเออ
Last player standing.
กูตายแล้วจริงไอ้เหี้ยเกม
One enemy remaining.
เดี๋ยวมึง เจอเจอเจ็ดกูเจ็ดกู
Spike down B.
นี่มึงดูเจ็ตกู มองพื้นด้วยนี่
I got
ยังไง ปิดประตูไม่รู้ด้วยมันอยู่ไหน โอ้ยเจริญพออ๋อไอเลสกูดูออเปอเร เตอร์ไอสัตว์
Thirty seconds left.
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ลาบสัตว์อะช่องเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ช่องคุณหล่อไอ้เหี้ย
ไม่เหลือ
คนฉลาดเขาจะเข้ามาดูช่องนี้
โอเคผมมากดิผมมาก ผมมาก
Hey guys, we have a gift for you.
อืมโอเคน็อตไม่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 
Spike planted.
ไม่ต้องพูด
ไฮ ไอไอกล้องปะถ้าจำไม่ผิดไอกล้องแหละ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ลูกทีทีเองนะเออ
We are on the motherfucker channel.
เอา เสลยเฮียยุ่งชีวิตกู
เอ้า motherfucker ไงเย็ดแม่
นี่นี่เขาไอ้เหี้ยยังไง
โอ้ยเหี้ยตาย ไอ้เหี้ยไม่รอมันไม่รอเหรอ เฮ้ยตาย
เลือดเขาร้อนเลือดเขาร้อนรอก่อนดี
เลิกเลือดเขาร้อนด้วย
มาจากข้างในอ่ะมาจากประตูน่ะนั่นไง นี่อ้าวอ้าวมึนมึนนะ
มันมึนอะไรวะไอ้เหี้ยเป็นกูกูสู้ต่อ
เอ้ยมันมันมันหลอกอ่ะ กวนมันกวนกวนสตีนที่นี่กวนสตีน ไอ้เหี้ยกวนสตีนนี่กูไม่ชอบเลยเต็มแบบนี้ <laughs> กูโดนแล้วกูร้อนจริง
ว้าวนี่แค่นี้ขำไอ้สัสแค่นี้มึงขำ ไอ้เหี้ยสเต็ปสเต็ปอย่างนี้มึงขำเหรอขำเลยวะ
Hey, you laughing at, bro? Fuck you.
เช เชพ่อมึง
ๆเออ วัยรุ่นเชลีฟ
Jeez.
Reloading. Going astral, guys.
เออสมมติตอนนั้นว่าลืมไปละ
ที่ไปเล่นแฟนทอมแล้วเฟี้ยวไอ้นั่น
แน่นอน
ก็เรื่องของกู
ไปเข้าไป
Blocking vision, obscuring vision.
เข้าไป
Pulling them in. Blasting them. Reloading. Cutting their vision.
วางเฮียต่อหน้าสกิล
มึงก็ยิงดิ
เอ้ยมันทำอะไรอ่ะเลน่าทำอะไรของมันวะ
Reload.
อู้
มึง
ไม่นะแม่เจ้า
คือทำไมเลน่ามันเข้าไปก่อนมึงไม่ยิงวะเลน่าเราเฮ้ย
โอ้โอ้ โอ้กูจะตาย
กูก็ไม่รู้กูก็ ไม่รู้
Last player standing.
โอ้ย
Spike down A.
กูเข้าไปกูก็โดนสเปกเตอร์เดินยิงไอ้เหี้ยแม่
นัด นัดใจเย็นเพื่อนข้างหลังก็มีนะ
One enemy remaining.
โอ้ ผมมันปาดเลยเฮียปาดเป็นรถเลยนะ
อะไรของมึง
อ๋อไม่หยุดไม่หยุด
ยัง ไม่รู้
Their jet has nothing on me. I got her.
ตุ๊ตุ๊
ยังไม่ได้เล่นปืนหนักเลยเฮียเข้าไปกูโดนไอริสกาดตายสัตว์โคตรเฮีย
ไม่เอา
เอ้ยตังก็
น็อตเชลิเอ้ยน็อตเชลิฟหน่อยน็อต
ที่ตังก็เหลือต้องหกร้อยทำไมพอแพ้กูเหลือสองพันห้าเหลือน้อย
ไอ้เหี้ย
มันแปลกๆ มันไม่เหมือนที่วางไว้เลยหมดนะ
จะบินจะบิน
Let's see now. That'll work.
ไม่ต้องแปลกที่กูยิงเหงือนะกูนอนเล่นอยู่
เขา ไม่รู้เลย
That should work.
เขาเขาไม่รู้เลยกูกูเข้าไหนอะ
Without a star, I cannot.
ไม่ไม่สโมอาซัก
เย่เย่มาสโมกซูเปอร์ซัก
เฮ้ยว้าวไอ้เหี้ยโอ้โหอิมโบเคน
ก็
ไอ้เหี้ยชามาอย่างเบื่อ
Concealment! Concealment! Pulling them in!
ไป
ไอ้เลน่าโดนไปร้อยร้อยหนึ่งนะร้อยสิบ
You should run.
Killer!
ไม่ได้เช็คกระลอนเลย
อยู่ชุดลัน
Need that back. Recovering it.
อยู่ชุดลัน
กูอยู่นี่แหละ
อยู่ ต้องชุด
สวยมาก
ชุด ลันชุดลัน
ไม่ตายให้มันรู้ไปเฮียโดนกูไปร้อยสิบร้อยสิบอะ
ฮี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 
เอาทีมีโอ้ยเอ้ยไอ้นัดนัดใครอยู่ข้างในนั้นน่ะออกมาดิ
ไปนึงไปนึง
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย
Spike down A.
แม่งเหมือนรู้ว่ากูจะมาเก็บออฟอะเอากูเลยนัดนัด นัดเออได้ได้
One enemy remaining.
เป็นไง
ได้
เป็นไงไอสัตว์กูยังแทงอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เอา เครื่องลวนเครื่องลวน
What are you doing?
What are you doing?
Show me where to go.
มีมาเซล
เหี้ย Not not Vandal อะไรอะ
ไปกวาดพื้นให้แม่บ้างอะน่ะมีแค่ไอ้ผงเนี่ย
Not Vandal อะไร not
เอาแวนดอนพรามเขียว
เอาพามเขียวมา เออไอ้ที่นี่มึนนะไอ้นี่มึนนะ
นายได้สิ่งนั้น
เอา
Heading to the above.
ไป
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มา
เอามันเข้ามาเลยเหรอ
ควายโง่ไม่ได้ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย
Concealment. Obscuring vision.
Reloading.
Pulling them in.
One enemy remaining.
เออ
เคลียร์เนาะ
Healing.
แผนเลยละกัน
Reloading.
กันนะกันนะ
หรือนี่จะมาหลัง
กูตาย
Spike planted. Taking that back.
หรือมันจะมาหลัง
ไม่แหลกไอ้เหี้ย frame drop เข้ามาละ
ไปไหนวะ เอฟ เค
ไม่รู้มันเหมือนกัน
กูวิ่งเล่นแล้วนะ เทปเหรอ
ยัง
ฟอเลย
เลนนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร
I need a stop. Pulling them in.
อะไรนะ
ฝั่งนู้นมา save อะไรวะ
We know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
โหกูมีจะใช้ skill ที่ไม่ได้ยิงใครเลย
ก็ลอง เอฟ ซี
I'm going above.
ลอง เอฟ ซี
อ่าอันนี้ก็ได้
Right there.
เหี้ยกูมีเพื่อนชื่อพลด้วยเหรอวะ
That'll work.
หมายถึงภูมิอะ
อ๋อ
อะไรโลตัสเปิดสิบโมง
Got to target a star. Blocking vision. Concealment.
กูเล่นแต่เนี่ยกูไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่
Pulling them in.
อยู่ไหนวะ
ตัวล้วนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เจ็บ
โดนกูเฉยเลย
เออโดนเลย ปีเก้อยู่ไหน
I know exactly where you are.
ไปอยู่ฐาน
เฮ้ยไปอยู่นี่ไง
เดี๋ยวถามจริง
One enemy remaining.
เอ้า
ฆ่าก็จบเลยก็ได้ฆ่าจบเลยก็ได้เสร็จกันแล้ววิ่งไป
อ๋อ
น็อตโดน
กูยังตายอีกเหรอ
น็อตอีกแล้ว
เห็นมันซ้ำกูจังเลย
<laughs>
ฉีดฉีดฉีดวัคซีนกันยังครับเนี่ยยัง
ไปด้านหน่อย ยังอีกนาน
ใครถาม
ยังไม่มีใครประกาศ
ยังไอไอกล้องมั้งน่าจะไอกล้องอะไรไอเนี่ย
ไม่มีใครประกาศเลยเลยไม่รู้เรื่องเลยกู นัดไปด้านหน่อย
นึกว่าไอวิน
โอ้โหเฮียแต่ละคนมันรวยยังวะ
ไม่ใช่ขอผิด เอาไปไอ้เหี้ย
นัดอยู่ไหนวะ
เอาไปกูโยนทิ้งให้เลย
กูเห็นความรวยของเจ็ด แล้วก็เศษ ว่าเศษ
นึกว่าคุณวิน
อ้าวไอ้เฮียนี่มึน <laughs> ใช้ได้หมดแหละ
นี่เขามีสเต็ปอะ
อย่า yes sir
สเต็ปอ่ะ you know โอ้โหเหี้ย
เข้าแล้วเหรอไอ้เฮียกูยังเซตอยู่เลย
Blocking vision. Obscuring vision.
กูสโมกผิดไอ้เฮีย
คือมึง
What a target. Pulling them in.
ไม่เห็น สภาพกูเหรอ
เห็นปะนะเห็นปะนะ ทะลุไม่ได้เหรอ โอ้ยช้ามายิงเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
One enemy remaining.
จะตุยแล้ว เอลมี เอลมี
โฮมี
Concealment.
อะไรวะ
อะไรของมันวะ
มันก็ยืนมันก็ยืนโง่ๆเป็นเฮเว่นตั้งนานไม่มีใครยิงมันเลย
Healing.
มันภาษาอะไร วะ
That was audacious.
นากาพาโซนาโก
โอมงกา
แม็กไบลกะซานะอิงกฤษ
Reloading.
โอ้ อีพี มันตอบมาเรื่องของกู Entry you shit what the fuck
All right, all right, make we go, squad.
ไอ้เฮียทีมกูเป็นไรวะ
<laughs> ก็มาจริงจังกันจังวะไอ้เหี้ย
นี่อันเลดนะกดผิด <laughs> กดผิดหมดวะเนี่ย
U N T N
เอ้าออสโคป
N T อะไรวะลืม อันนั้น
หึ
N T อะไรวะลืม
เอ็นจีคือเข้า
Enemy kill.
เฮ้ยหลังหลัง
Here.
One enemy remaining.
Reloading. For you.
No one inside.
You are too far away.
You are the five
ไอ้เหี้ยเจ็ดกูจริงจังเฉยไอ้สัสไอ้เหี้ย
เออ
เจ็ดกูจริงจังเฉ
I hate to say it, but
ย
เอฟเตอร์เฟม
probably best to play as a team.
จังเหรอวะ
So, uh, what's the plan?
มันจริงจังอะไรอะ
ไม่รู้น่าจะกดผิดโหมด
กดผิดโหมดปะเนี่ย
เออกดผิดโหมดเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า
Woo! Let's start!
Let's start กาตากูสั่ง Let's start แล้วเร็วเอาหน่อย กูไม่ได้สโมกเลยลืมขอโทษ ถ้าเข้าบอกตรงนั้นน่ะน่าจะเข้าบ้านเดี๋ยวสโมกข้างบนให้
หนึ่ง
สโมก
เร
Concealment!
เลยแล้วกันเผื่อไม่เจอ
นอย เนมูเรนอยโอโมยเดอาโมยองยังใส่ยนันลัง
Obscuring vision! Message sent. Reloading.
ไอ้เหี้ยร้องโคตรร้อง
Spike drop.
เอ้ยเอ้ย
โคตรเหมือน ไอ้เหี้ยเหมือนก็ต้นฉบับ
เฮ้ยกูยิงเหี้ยวะเช้านี้
เรื่องเล่าเช้านี้อยู่เนาะ
ยิงเฮียไม่รู้เช้านี้
Spike down B. One enemy remaining.
ไม่จะมาเก็บปืนเฉยๆทำไมกูโดนวะ
อยู่ไหนวะ
ข้างหน้ามี
เอฟ เค พ่อมึงมึงวางสไปร์เหรอ
เอฟเคยิงไอ้น็อตตายเฮียกูงง
มึงยิงกูวะ
ขอปืน เอ๊ะ คราวนี้กูยิงอะไรไม่รู้ว่า
ไหนๆมันก็หัวร้อนแล้วเออกูจะทำให้มันหัวร้อนให้สุด
ปั่นเอออยากปั่นมันใช่ไหม
ใช่กูอยากปั่นมันมากเลย
โอเคเดี๋ยวกูปั่นด้วยเดี๋ยวกูปั่นด้วย เอฟ เค
Why this kid so serious man?
เออ very very
เอส เอฟ เค
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะกูจะดูดมันไอ้เหี้ย
เอ ดี เค เอส เอฟ เค มันคืออะไรวะ
จะดูดมัน
ไม่คือมันจะเขียน เอ เอฟ เค แต่แบบไปเขียน เอ ดี เค ก่อนแล้วมันจะเขียน เอ เอฟ เค ใหม่มันจะมันเสือกมันเป็น เอส ดี เค
ไอ้เหี้ยสัก
เอส เอฟ เค ดีเฮียไม่ใช่
ไอ้เหี้ย มึงดูกูนัดมึงดูกูดูความกวนตีนของกู
สวัสดีฟ้า
เอ้ย
อ๋อ
Good morning everyone
นาฬิกาปลุกกูนาฬิกาปลุกกูไม่เคยได้ทำงานเลยตั้งแต่
ไม่
ทำ
มีเฮียชีเนี่ย
กู มอนี่
<laughs>
สวัสดีครับป้า
อันเลอันเลบอนี่ใช่แล้ว
เอออเลด
ไอ้เฮียกูตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไม่เคยได้ใช้เลยไอ้เฮียนี่ทักมาตลอด
อเลดอเลด
กูตื่นเลยท่าน
เฮ้ย
เกินไปเปล่า
มันเจ็บมากมันเจ็บมันเจ็บมาก
วอลงี้กูจำเมื่อวานของน็อตเลยเฮียวอลปิดสไปร์เฮีย
ยิงอย่างนานเลยว่าไม่งจะตาย
กูยิงเฮียอะไรวะ ยากยากอยู่ข้างอีก แม่ข้างในนั้นเห็น
แค่ยิงแค่ยิงมันจะยิงไม่โดนอะไอ้เหี้ยยิงทำลายมันไอ้เหี้ย
เจริญนะทีมมันตึงอยู่แล้ว
อ่ะ ไอ้นัดนัด แล้วจานที่เขาส่งมาให้เมื่อวานคือเฮียอะไรวะเนี่ยแบบฟอร์มกรอกเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่อันนั้นคนที่ยังไม่ได้ก่อเพื่อน
ต้องกรอกปะ
Blasting them.
ต้องแม่มันแล้วกัน ง่ายงงๆเนาะไอ้เฮียห้องเราเนี่ย
เฮ้ย
เอฟ เค
ใช่เปล่าเอฟเคจริงเปล่าโม้ไม่เชื่อโม้
มึงจะเอ เอฟ เคทั้งชาติเลยเหรอ
One enemy remaining.
ลน
อ้าวเออ เอฟ เค จริงเลย
เฮ้ย
จอกว่ะ
เหี้ย
Stay alive. I want their life now.
แค่แค่ฟันมันยังฟันไม่ตายไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเจริญ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง เทนซีรู้จักเปล่า
I think in the server พ่อมึงไอ้ควาย เซิร์ฟเวอร์พ่อมึงไงเหี้ย
นั่งฟังเสียงตัวเอง เบาชิบหาย
เอ้ย เฮียเจ็ดไอ้โอ้ไอ้เจ็ดมันยิงมั้งปะวะเออยิงเออยิงนี่หว่าแต่มันแบกกูด้วย
ยิงยิงยิงเยอะ ยิงเยอะกูอีกเฮีย
ตอนขำแบบขำแบบชาติอินโด วิคิว
ขำแบบเราต้องขำแบบชาชาติอินโดเว้ย
โทษทีวะ พอดีพี่เร็วกว่าเนาะ
วิกิวิกิวิ อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยออเปอเรเตอร์น็อตน็อตน็อต
Gun here.
อ้า
นัดนัดออเปอเรเตอร์นัด
อะไร
ไม่ไม่กูจะมาเอาออฟ
อยู่นี่อยู่นี่กูมี
อ๋อเหรอ
กูเกิด
โอจัง
โอ้ยมันคือยิงไม่โดนเลย
One enemy remaining.
เออมันยืนสองสามเข้าใจ
โง่ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจเลย จริง
Reloading. No wahala. I am the trophy.
โตโตโตตุ่มตุ่มโตโตตุ่มตุ่ม
แบบนี้แบบกันแต่กูรู้สึกว่ามันบุกดีจังช่วงนี้
อืม มันบุกได้อยู่แหละ ถ้าบุกเป็นอะ
Last round in the half.
We cannot keep our goods after this.
ช่วงนี้นะ
Spend all.
ทำไมใน YouTube มันไลฟ์มันแปลกๆวะ
แต่ถ้าเป็นในแรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าการได้เปรียบ
เออ คิดว่านี่อลีดไอ้เหี้ย
โอ้ยคิดมากจริงๆเลยไอ้เจ็ดกู
เจ็ดกูแม่งกดผิดโหมดไอ้เหี้ย
เจสซี่เลสลี่บัตรสับ
อะชวม เอาอีกไหมไม่ออกมาแล้วเหรอ เราเจอ ใช้ใช้ลืมไปละอ๋อ ปิดอย่างนี้ก็ได้
Well divided. Get out of my way.
เอ้า กูเหมือนเหี้ยอะไรวะกูเดินมาเป็นเพื่อนมันเลย มาแล้วครับพี่
เจอเปล่าวะ
Wall raised. Reloading.
อ้าวลูกกี้กูตายแล้วเหี้ย
อ้าวไอ้โง่
Planted.
ออกไปนะเศษ
เดี๋ยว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  เชี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงจะปั่นมันหรือปั่นกูให้พูดใหม่
ไม่ไม่เมื่อกี้เลน่ามันถือโอดินมาแล้วมันเดินมึงไปดูในไลฟ์กูดิมึงลองย้อนดูดิกูงงเลย
อ๋อ อ้าว
ว้า กูจะฆ่ามันได้อยู่แล้วอะไซเฟอร์อะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ผิด
ทำไมกูต้องโดนหลังหล่อยวะไอ้เหี้ยชีแม่ง
กูไม่ผิดน็อตกูก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
มึงไม่ดูให้กูอะกูแดนตีอยู่
กูขอโทษ โอ้ออฟมาเลยต่ออีกแล้ว
โอ้คิดป๊อปไหมกูเลย
โอ้ย กูตายเหี้ยกูโดนโถมน็อต นัดจะบุจะบุลาก่อน
I know exactly.
อันนั้นก็ตาย
นี่ไง
ตายกันให้หมด
ตายกูยอมตายเพราะมันตาสุดท้าย
Switching sides.
I call you Charlie because it means your life.
เออถ้าตาทางเร็วจังวะ
But maybe I should call you Kwasia because you, you follow.
ทำไมวะทำไมกูแชร์ตีแล้วกูต้อง
โอ้
เมื่อวานนี้กูยิงไว้สามตัวกูก็โดนลัด
Let's see now.
เอา
Show me true self.
อะไรวะเออน็อตพอดีเลย เก้าโมงสี่สี่เนี่ย
Of course we won.
พออะไรปะ
Charlie, don't insult my personality.
นี่ไงกูพิมพ์กูพิมพ์ กูพิมพ์ก่อนไปด้วยไอ้สัตว์มึงเห็นปะ
เออ
เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นกูก็ต้องรอซักผ้าอีกอะแล้วก็เล่นต่อได้
เหี้ย งั้นก็เอาอะไรอ่ะงั้นเอาอะไร
แม่งเอ้ยพอพวกมึงเลยเนี่ยพวกมึงไม่ช้า
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่มึงเห็นกูปะ ที่กูเขียนไว้
ไม่ ไม่เห็นนะ
เห็น
อ๋อนุก
เฮ้ย อันนี้ก็ได้สไปรัสหรือเอลิเคชันหรืออะไรแล้วแต่
เขียน ไอ้กูกูกูพอกัน
โอเค
<coughs> มี